สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในยุคนี้ ต้องมีสมาร์ทโฟนถ่ายรูป หรือคลิปวิดีโอเก็บไว้เสมอ ใครจะไปรู้ บางครั้งอาจได้โมเมนต์สุดเหลือเชื่อ เอาไว้ก็เป็นได้ ทั้งอิฐล้มเป็นโดมิโน หรือเสือตัวเล็กปีนเสากินอาหาร เอาล่ะ เราไปดูกันสิว่า เหตุการณ์สุดเซอร์ไพรส์ที่บันทึกเอาไว้มีเรื่องอะไรบ้าง ส่วนจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน ไปดูกันเลย อิฐล้มเป็นโดมิโน ใครเคยดูคลิปแนวพึงพอใจ คงเห็นโดมิโนล้มเป็นแถบๆกันมาแล้ว ซึ่งกว่าจะเรียงให้ perfect และได้คลิปมาให้เราชมนั้น ต้องใช้ความอดทนสูงมาก แต่ถ้ามีน้องๆหนูๆอยู่ใกล้ๆ อาจเจอเรื่องไม่คาดคิด อย่างเช่นคลิปนี้ที่คุณพ่อเรียงอิฐด้วยความยากลำบาก แต่เด็กชายสุดแสบรายนี้กลับเดินมาผลักก้อนอิฐล้มเป็นโดมิโนกันดื้อๆ ไม่มีปี่มีขลุ่ยซะอย่างนั้น เล่นเอาคนต่อวิ่งพล่าน แต่สายไปซะแล้ว ต้องเริ่มใหม่หมด ครั้งหน้าต้องมองหลังให้ดีนะพี่ชาย งูหิวน้ำ งูถือเป็นสัตว์เลื้อยคลานแสนน่ากลัว และมีภาพจำที่อันตรายสุดๆ สำหรับใครหลายคน แต่มีบางคนที่มองว่างูน่ารัก และเลี้ยงมันเป็นสัตว์เลี้ยงอย่าง ลีกาอีวานโนวา เจ้าของงูรายนี้ที่ใจดี ถ่ายคลิปงูในกิจกรรมที่เราคาดไม่ถึงมาให้ชมกัน เวลางูกระหายน้ำ มันไม่ได้อ้าปากโชว์เขี้ยวกลืนน้ำแบบในหนังนะ แต่ใช้ลิ้นเลียแผลบๆ เหมือนสุนัขหรือแมวเลยล่ะ ถ้าใครสงสัยว่างูดื่มน้ำยังไง วันนี้คงได้คำตอบแล้วนะ ฮีโร่บนถนนไฮเวย์ ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องบินได้ แค่ช่วยลอกท่อให้เพื่อนมนุษย์ก็เป็นฮีโร่ได้แล้ว อย่างเหตุการณ์พายุพัดถล่มรัฐเท็กซัส เมื่อปี สองพันสิบแปด ทำให้ถนนไฮเวย์มีน้ำท่วมขังสูงระดับหัวเข่า แต่แล้วชายสวมเสื้อกั๊กสีนีออน ปรากฏกายมันลอกท่อน้ำเจ้าปัญหาที่ไม่ยอมระบายน้ำ และเคลียร์สิ่งอุดตันให้ จนสามารถระบายน้ำออกจนหมด น้ำวนนี่หมุนติ้วๆ เป็นวงอย่างสวย ซึ่งงานนี้ผู้สื่อข่าวภาคสนามบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ ทำให้มีคนชื่นชมจำนวนมาก นี่ถ้าไม่บันทึกภาพไว้ คงไม่มีใครได้เห็นชมหน้าฮีโร่คนนี้แน่ๆ ท่าเต้นใหม่ใช้เลยสุดๆ ก่อนจะเป็นดาว TikTok ในโลกออนไลน์ ต้องเหนื่อยไปกับการคิดคอนเทนต์ หรือแกะท่าเต้น cover กันตั้งนาน เหมือนแดนเซอร์สาวคนนี้ที่ลงคลิปให้เห็นถึงเหตุไม่คาดฝันระหว่างการถ่ายทำ เมื่อเธอเต้นท่าสุดเซ็กซี่ แต่จังหวะที่เธอเลื้อยไปกับพื้น พร้อมสะบัดผม ยกขาขึ้นมาหนึ่งข้าง เส้นผมดันเตะรองเท้าส้นสูง ดึงวิกผมหลุดออกมากลางคันกันไปเลย ว้าย ถึงไม่ได้โชว์ท่าเต้นเก๋ๆ แต่ก็ได้ไวรัลเพิ่มคนดูหลายล้านวิวมาแทน คุ้มนะเธอ เสือปีนเสากินอาหาร ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เสือสุมาตราเป็นเสือโคร่งขนาดเล็กที่สุดในโลก ที่เสี่ยงใกล้จะสูญพันธุ์ ปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณ หกร้อยแปดสิบ ตัวทั่วโลก แม้ตัวของมันจะเล็ก แต่สัญชาตญาณนักล่ายัง perfect ไม่เปลี่ยนแปลง เหมือนตัวนี้ที่สวนสัตว์ดัมโบของออสเตรเลีย แข็งแกร่งยิ่งกว่าหินผา เจออาหารแขวนบนเสาสูงกว่า สี่ถึงห้า เมตร มันปีนป่ายไม่กี่ก้าว และกัดถุงอาหารให้ขาด ก่อนลงมากินใต้ร่มไม้อย่างสบายๆ ดังนั้นถ้าจะหนีเสือด้วยการปีนต้นไม้ ดูท่าจะไม่ได้แล้วนะคะ เรือคาตามารันชนสะพาน หากเราไปเที่ยวทะเลหรือเกาะสวยๆ มักจะเห็นเรือคาตามารันเช่าเหมาลำคอยให้บริการอยู่บ่อยๆ ซึ่งเรือลำนี้มีความสูงเฉลี่ยไม่รวมเสาขึงผ้าใบอยู่ที่ราวๆ ห้าถึงหก เมตร แต่เมื่อมีเสากัปตันเรือต้องระวังน้ำทะเลหนุนสูง หรือขับลอดใต้สะพาน มิฉะนั้นอาจเกิดเหตุเสาเรือชนสะพานแบบนี้ โอ้ย ถ้าเรือกำลังจะจมแล้วค่ะ โชคดีที่กัปตันหันหัวเรือออกมา ไม่อย่างนั้นอาจเกิดเรื่องไม่คาดฝันได้นะ ระวังหน่อยค่ะ พี่กัปตัน ทุบอิฐด้วยมือถือไข่ดิบ ถ้าเอ่ยชื่อเฉินหลง ไม่มีใครไม่รู้จักกับเจ้าพ่อตำนานหนังแอคชั่นแห่งเอเชีย แถมเก่งวิชาการต่อสู้หลายรูปแบบ อย่างเช่นคลิปรายการ Wetten dass ของเยอรมนี เขาโชว์ความแข็งแกร่งให้พิธีกร และผู้ชมในสตูดิโอฮือฮาไปตามๆกัน ด้วยการถือไข่ดิบในมือพร้อมทุบอิฐสิบสองก้อนให้แตก เห็นไหมคะ ทำได้จริงไม่จกตา จึงไม่แปลกที่ใครๆต่างยกย่องให้เขาเป็นตำนานกังฟูที่ยังมีลมหายใจ ไทยปังเลิก สายเผือกสี่ขา สุนัขถือเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในโลก เพราะฝึกฝนและเรียนรู้ได้รวดเร็ว ยิ่งบางสายพันธุ์สามารถเลียนแบบพฤติกรรมของเจ้าของได้ด้วย แต่สำหรับเจ้าสี่ขาในคลิปนี้ เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เจ้าของฝึกสอนมายังไง ถึงใช้ขาหน้าปีนขึ้นกำแพง ขาหลังติดต้นไม้ขึ้นไปสอดส่องคนข้างบ้านแบบนี้ เพื่อเก่ง นี่ถ้าใช้ประโยชน์เรื่องการเฝ้าบ้าน บอกเลยว่าไม่แพ้สุนัขตัวไหนในปฐพีได้เลย สุดยอดจริงๆ โมรักหมึกยักษ์กับตุ๊กตาหมี เรื่องราวความรักที่ไม่น่าเป็นไปได้ของหมึกยักษ์ตัวหนึ่งกับตุ๊กตาหมี วันหนึ่งเจ้าหมีถูกคลื่นทะเลซัดจมลงไปใต้ทะเลลึก แต่แล้วมันพบเจอกับหมึกยักษ์ตัวหนึ่ง เห็นแวบแรกก็ตกหลุมรักทันที แต่หมึกยักษ์เอาหนวดเกี่ยวพันกอดไว้ อยากจะกินคืนเธอทั้งตัว ไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กิน โอ้ยโอ้ยแต่หลังก่อร้อยฟัดเหวี่ยงได้สักพัก มันปล่อยเจ้าหมีไป พอรู้ภายหลังว่าหมีตัวนี้เป็นตุ๊กตา ไม่ใช่อาหารอันโอชะ โอ้ยโอ้ยหักมุมซะนี่ ประสบการณ์เหยี่ยวบินโฉบ ในวงการคนฝึกเหยี่ยว แฮร์ริสฮอคถือเป็นหนึ่งในสายพันธุ์เหยี่ยวที่ฉลาด เหมือนฟาร์ม The Falconry Experience จากแคลิฟอร์เนีย ฝึกฝนแฮร์ริสฮอคจนได้โชว์การบินลอดผ่านระหว่างคนสองคน เพื่อกินชิ้นเนื้อบนมือ ล่อได้สวยสดงดงาม นอกจากจะได้คลิปเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้ว เอาไปเมาท์มอยเพื่อนๆฟังได้ว่า ครั้งหนึ่งเคยโดนเหยี่ยวบินผ่านหน้ามาแล้ว เท่ไหมล่ะ ระเบิดตึก หากตึกสูงตระหง่านไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ ก็ต้องทำลายเพื่อเวียนคืนพื้นที่ อย่างเช่นที่คุนหมิง มณฑลยูนนาน ของจีน ตึกระฟ้า สิบห้า แห่ง ใช้เวลาก่อสร้างนาน แปด ปี แต่ไม่มีอะไรคืบหน้า เจ้าหน้าที่จึงวางระเบิด สี่จุดหก ตันไว้ที่จุดต่างๆ กว่า แปดหมื่นห้าพัน แห่งเพื่อรื้อถอน ดูสิคะ ตึกทั้งหมดกลายเป็นผุยผงใน สี่สิบห้า วินาที แต่มีอีกตึกที่ยังเอนอยู่แบบนั้น ทำเอาชาวโซเชียลแชร์การทำลายล้างที่แสดงให้เห็นว่าจุดจบของโครงการใหญ่ที่ใช้งานไม่ได้ต้องเป็นแบบนี้ การฝึกขั้นสูงของเส้าหลิน ศิลปะการต่อสู้ฉบับวัดเส้าหลิน นอกจากการแสดงที่สวยงาม ยังแฝงไปด้วยพละกำลัง และวิทยายุทธเหนือมนุษย์ อย่างที่เห็นอยู่นี้เป็นโมเมนต์การแสดงอันน่าทึ่ง ด้วยการต่อตัวกันสามคน แล้วให้คนที่สี่กระโดดตีลังกาม้วนติ้วๆเป็นสิบสิบรอบบนหน้าท้องของเพื่อนที่อยู่บนยอด ใครเห็นเป็นต้องคารวะ ใครเป็นสาวกหนังกำลังภายใน อย่าลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด ถ้าไม่แข็งแรงและผ่านการฝึกฝนมาจริงๆ มีหวังได้หยอดน้ำข้าวต้มในโรงเตี๊ยม เอ้ย โรงพยาบาลแน่นอน เครื่องบิน take off ผ่านหน้า สนามบินหลายๆแห่งมักตั้งอยู่ในพื้นที่โล่งกว้าง เพื่อให้มีพื้นที่รันเวย์สำหรับ take off เครื่องบินขึ้นลง แต่ที่สนามบินนานาชาติปรินเซสจูเลียนาของเกาะเซนต์มาร์เทนกลับตั้งอยู่ใกล้กับหาดมาโฮ ที่ผู้คนพลุกพล่านสุดๆ ทุกครั้งที่มีเครื่องบินขึ้นลง ต้องเสียวสันหลังวาบ เหมือนคลิปนี้ที่เครื่องบิน เอ็ม ดี แปดสิบสอง ทะยานสู่ท้องฟ้า โห ใกล้ชิดติดตายิ่งกว่าภาพ โฟร์ เค ในทีวีซะอีก ถือเป็นจุดถ่ายภาพที่หายาก และหวาดเสียวที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยล่ะ ใครอยากลองต้องไปพิสูจน์กันนะ ไม่ใช่มืออาชีพห้ามลอกเลียนแบบ TikTok เป็นแอปที่มีคลิปแสดงความสามารถสุดว้าว และน่าทึ่งหลายๆเรื่อง แต่ถ้าอยากเห็นความฮือฮาต้องดูสาวจีนรายนี้ที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง เอาถ้วยชามเทิร์นศีรษะ พร้อมส่งตัวบนแผ่นไม้ที่วางบนท่อนได้สบายๆ เท่านั้นยังไม่พอ เธอยังกระดกแผ่นไม้โยนชามขึ้นมาวางบนหัวได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นชามสามใบ แก้วน้ำ หรือช้อน มาเลยค่ะ ฉันรับได้หมด สุดยอดมากค่ะ ถึงเธอทำได้ง่ายๆ แต่เรื่องอันตรายแบบนี้ เพื่อนๆอย่าเลียนแบบเชียว เนรมิตแฟนทิพย์ ใครยังไม่มีคนข้างกาย ไม่ต้องกังวล จ้างเสี่ยวหยวน ศิลปินจีนมากพรสวรรค์ช่วยคุณได้ นี่เลย เขาเนรมิตแฟนสาวในอุดมคติแบบตัวเป็นๆ ผ่านฝีแปรงและลวดลายการวาดภาพผนัง บอกเลยว่าผลงานที่ออกมานั้น ไม่ใช่ภาพการ์ตูนธรรมดาธรรมดา แต่เป็นรูป portrait เท่าคนจริงแบบสามมิติ ที่สวยสง่ามีออร่าสุด ใครที่เหงา เศร้า โสด หรือบ้านกำแพงโล่งไป ต้องยกนิ้วถูกใจสิ่งนี้แน่นอน เฉียบ เปลี่ยนยางรถแทรกเตอร์แบบคนคู่ หากเราขับรถไปเที่ยวที่ไหนแล้วยางแตกขึ้นมา เพียงใช้แม่แรงหรือประแจขันล้อก็พอแล้ว แล้วถ้าเป็นรถแทรกเตอร์คันยักษ์ล้อใหญ่จะมีวิธีเปลี่ยนยังไง ถ้าอยากรู้ไปดูวิธีการเปลี่ยนยางสุดโหดจากหนุ่มผมยาวคนนี้เลย เริ่มจากถือค้อนปอนทุบล้อปึ้งปึ้ง ใช้เหล็กงัดล้อสามอัน งัดยางเก่าออก กิ้งยางเส้นใหม่ ใช้เหล็กงัดยัดยางสุดแรง ปิดท้ายด้วยการใช้ค้อนทุบให้เข้าที่ น่าทึ่งแบบนี้ แต่ถ้าใครมาเจอคงเหนื่อยแทนแน่นอน เมื่อเทพเจ้าธอร์อ่านข่าว จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเทพสายฟ้าต้องมาเป็นผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศของออสเตรเลีย ถ้าไม่เชื่อไปดูคลิปรายการ Weekend Today ได้เลย เมื่อสาวนักข่าวภาคสนาม รายงานพยากรณ์อากาศที่เมืองสโคน จู่ๆชายหน้าหล่อสูงใหญ่ เดินเข้ามาในเฟรมกล้อง พร้อมหยิบสคริปต์รายงานข่าวจนจบ เล่นเอานักข่าวและผู้ประกาศข่าวถึงกับอึ้ง เพราะชายคนนั้นคือคริสเฮมเวิร์ธซุปเปอร์สตาร์ผู้รับบทบาทเทพเจ้าสายฟ้านี่เอง จนมีผู้ชมแชร์ทั่วโลกออนไลน์ ทั้งหล่อ เก่ง ขี้เล่นขนาดนี้ไม่หลงรักก็บ้าแล้ว ใครแบกใคร หุ่นกระบอกเป็นการแสดงที่สร้างความประทับใจผู้ชมมามากมาย แต่ถ้าอยากแหวกแนวไม่ซ้ำใคร ต้องยกให้อาเดมโอคักทาน ศิลปินชาวตุรกี ที่แสดงผลงานหุ่นกระบอกลวงตาสุดฮาจนกลายเป็นไวรัล อย่างในคลิปนี้ที่อาเดมทำหุ่นผู้หญิงถือกล่องแบกตัวเขาวิ่งป่วนเมือง แต่จริงๆแล้วเขาใช้เทคนิคลวงตา เพราะขาของผู้หญิงก็คือขาของเขา และสวมชุดรูปกล่องนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีคอลเลกชันที่ใครเห็นเป็นต้องบอกว่า พี่จะเอาฮาถึงไหนคะ รถพ่นไฟ รถดับเพลิงพ่นน้ำเป็นนวัตกรรมช่วยคนไว้มากมาย และถ้าจะมีสิ่งประดิษฐ์ที่ตรงกันข้ามกับรถดับเพลิงล่ะ มันจะมีไหมนะคำตอบก็คือ มีค่ะ รถพ่นไฟนั่นเอง เมื่อหนุ่มรัสเซียคนหนึ่ง สร้างรถยิงเพลิงคันแรกของโลกขึ้นมา โดยติดท่อพ่นไฟเข้าไปในช่องใส่ไฟหน้า พอกดเปิดไฟหน้าปุ๊บ จะฉายไฟออกมา ไม่ใช่ไฟสาดสองทางยามขับขี่นะ แต่เป็นเปลวเพลิงอันร้อนแรงของแท้พ่นยาวหลายสิบเมตร หูย ถ้าใครขับแซงตัดหน้ารถคันนี้ ระวังโดนท่าไม้ตายเข้านะจ๊ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ